วิชาผานไถแล้วเนี่ยเป็นวิชาสายพราหมณ์
อ๋อสายพาน
โบราณเป็นวิชาการทำผานไถ ที่เอาไปสร้างเป็นผานพิธี
ผ่านพิธีอ๋อ
อ่าก็คือเหมือนกันเหมาะกับการทำพิธีเครื่องเป็นเครื่องรางชั้นสูงในการใช้พลิกชะตาชีวิตมนุษย์
อ่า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 
อ่าและในคนที่แบบ เข้าป่าล่าสัตว์โดนปิดป่าอะไรเงี้ย
อ่าอ่า
อ่าเขาก็จะพกผานไถสมัยก่อนนะเป็นชิ้น
มันหมายความว่าแก้อาถรรพ์ป่าได้ด้วยอ่า
แก้อาถรรพ์ป่าได้ ป่าที่ว่ามีอาถรรพ์รุนแรงก็แก้ได้
อ่า
อ่าแก้อาถรรพ์เมืองได้
อ่า
เมืองขนาดใหญ่ก็แก้ได้แก้อาถรรพ์ประเทศได้
โอ้โห
อ่าถ้าเป็นผานพิธีนะแต่ขนาดมันก็ต้องใหญ่เพราะว่าถ้าเป็นผานที่แก้อาถรรพ์ป่าเนี่ยอันนี้แก้ได้เลย
อ่าอ่าอ่า ใหญ่ อันนี้ได้เลยใช่ป่ะ
ถึงแม้จะเล็กก็แก้ได้เลยอาถรรพ์บ้านแก้ได้เลย
อ๋อ อ่าอ่าอ่า
แต่ถ้าเป็นอาถรรพ์เมืองมันต้องใหญ่ขึ้น
ใหญ่ขึ้นอืม
อ่าเพราะว่าเราจะต้องจานหัวใจดวงเมืองใส่ลงไป
อ๋อ
ในการแก้อาถรรพ์เมือง
มันต่างกัน
ใช่ถ้าแก้อาถรรพ์ประเทศยิ่งต้องใหญ่มากกว่านั้นอีก
อืม ยังใหญ่กว่านั้นยังอืม
แล้วก็ต้องฝังไว้ในในปริมณฑลอ่าตามจุดต่างๆด้วย
ตามจุดต่างๆ อ๋อ
เพราะฉะนั้นเนี่ยอันนั้นมันเป็นเรื่องระดับเทศประเทศซึ่งมันไม่เกี่ยวกับเรา
อ่าอ่า ไม่เกี่ยวเราอ่าอ่าอ่า
ไอเราเนี่ยเอาแค่สมาชิกมาจากสยามรอดพอ
อ่าใช่ใช่ใช่
อ่าบ้านเคหสถานบ้านเรือนร้านค้าเพื่อสวนไร่นาใช้กับตัวเองพอ
อันนี้ครบรอบสิบปีอาจารย์ที่ออกมาเนี่ย
อ่าสิบปีเนี่ยสิบปีหนึ่งครั้ง
สิบปีแห่งการรอคอยมา
อ่า
สิบ
แล้ว
แล้วก็อีกสิบปีข้างหน้าก็ไม่รู้จะได้ทำไหมนะ
ปีหนึ่งครั้ง
อ่า
อ่าอีกสิบปีข้างหน้าก็ไม่รู้จะได้ทำไหม
อ่ะ อาจารย์เมื่อกี้ที่น้องเป่าเขาเกริ่นไว้รุ่นเนี่ยมันดีกว่ารุ่นแรกของอาจารย์ยังไง
ถูกต้องค่ะ
หนึ่งเลยคือเนื้อโลหะเมกสิทธิ์
อ่าเนื้อโลหะ
ที่ดีกว่ารุ่นแรกสองเลยคือรุ่นแรกอ่ะ มันเป็นแค่เนื้อผานเอามาตัด
ผ่านของจริงที่ที่เอามาตัดอ๋อ
เอามาตัดเท่านั้นเอง
คืออาจารย์เอาผ่านเก่าๆ
มันก็เลยมีโลหะแค่ตัวเดียว
เอาผ่านเก่าๆมาแล้วมาตัดเป็นชิ้นแล้วก็ลง
มาตัดมันมีโลหะแค่ตัวเดียว
แล้วก็ลงอักขระให้แค่นั้นใช่ไหมอ๋อ
ใช่แต่อันนี้คือเราเอาเนื้อโลหะอาคมมาหลอมหล่อขึ้นมา
อ๋อก็เหมือนที่เมื่อกี้อาจารย์พูดว่าเหมือนอันแรกอะคือว่าวิชาถักภาคใต้แต่อันเนี้ยคือของพราหมณ์โบราณชั้นสูงขึ้นมา
อ่า ใช่ใช่ ของพราหมณ์โบราณชั้นสูงเลย
มันเลยต่างกันว่าแบบชาวบ้านกับชั้นสูงมันต่างกันอย่างนี้อ่า
ใช่ มันต่างกันอย่างนี้แล้วก็ที่สำคัญคือ
อ๋อ
เราก็ยังไม่ขาดผงเดิม
อืม
อ่าที่เราใช้อุ่นลงไปเนี่ยเป็นผงตะไบผานเดิม
อ่าอ่า อ่าผาเดิมยังอยู่ดินยังอยู่
อ่าก็คือผานพิธีเดิมเลย
อ่าอ่าอ่า
รวมถึงดินหัวใจพระธรณีหัวใจแม่โพสพ
อ่า มันก็เหมือนผ่านดินมาแล้วเพราะมีดินอุดอยู่อย่างนี้อยู่ดีอ่า
ใช่ใช่ใช่เพราะฉะนั้นเนี่ยคือไอ้ตรงนี้เราใช้เคสที่ว่าในพระไตรปิฎกได้บอกว่าเคยมีชาวบ้านอ่ะถูกคุณไสย
ครับ
ไปหาพระพุทธเจ้าพระพุทธเจ้าบอกว่า เอาดินที่อยู่บนผานน่ะ
อืม
ผานที่ไถแล้วน่ะมาละลายน้ำกิน
อืม เอา
ก็สามารถล้างคุณไสยมนต์ดำได้
อ๋อพระพุทธเจ้าเคยตัดไว้อย่างนั้น
พระพุทธเจ้าเคยบอกไว้แบบนั้นว่าดินที่ผานดินที่ถูกการพลิกโดยผานเนี่ย
อ๋อ เออเออ
ดินที่อยู่บนผานเนี่ยถือเป็นดินบริสุทธิ์มากเอามาละลายน้ำกินล้างอาถรรพ์ได้
อืม อื
อ่าเราก็เลยเอาดินที่อยู่บนผานอาคมอ่ะ
ม ก็เลยเคสตรงนั้นมาใช้
ครูบาอาจารย์เขาเก็บเอาไว้แล้วเราก็เลยเอาดินเนี่ยมาใส่ลงไปในผานนี้ด้วย
อืม
อ่าเป็นดินสำคัญสำคัญดินที่อาจารย์เราทำพิธีพลิกเมืองทำพิธีปลูกข้าว
อืมอืม
อ่าทำพิธีสำคัญสำคัญเนี่ยเราก็เก็บแล้วมาใส่ในผานนี้ด้วย